สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เติมรักไม่ขาดออมแอมเสิร์ฟหวานฉลองวันครบรอบ 4 ปี แฟนๆเชียร์แต่งงาน เติมรักไม่ขาดออมแอม แม้ว่ารูปคู่จะฟินๆจะไม่ค่อยได้มีเห็นกันมากนัก แต่ชีวิตคู่ก็ไม่เคยขาดหวานสำหรับนางเอกสาวหวานร่างเล็ก ออมสุชามานะยิ่ง และแฟนหนุ่มแอมพิธาน จัดดินเนอร์ฉลองวันครบรอบ 4 ปีโรแมนติกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนค่ะ โดยออมโพสต์รูปภาพความประทับใจในวันแสนพิเศษว่า Happy 4 Anniversary ค่ะ ขอบคุณที่พามาทานอาหารอร่อยๆนะคะ Always love you ค่ะ งานนี้เหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ยินดี รวมถึงเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงในวันแต่งงานว่า อยากให้แต่งงานกันเร็วๆค่ะ Happy Anniversary แต่งงานเลย ชอบคู่นี้น่ารักมากค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณอินสตาแกรมออม_สุชา และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ